ต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไป
อยู่ในกระบวนการ
ฝากถึง CEO หน่อยได้ไหมคะเผื่อ CEO ดู
ก็รีบๆตัดสินใจนะคะ เราสองคนพนักงานที่เหลือยังรออยู่ค่ะ
ไม่ใช่แค่พนักงานนะคะแฟนคลับยังรอ
แฟนคลับก็รออยู่ค่ะ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ
โอ้โห ก็คือตอนนี้คือหน้าวันแพ็ค คือรู้เลยว่าเพิ่งมาอัดนะคะ หลังจากที่กลับมาแล้ว คือวันนี้เราก็ไปหน้างานมาวันแรก ซึ่งไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย เพราะว่า ด้วยความที่แบบเวลามันเร่งรีบมากทุกคน เพราะว่างานเนี่ยมันจะเริ่มเร็วเนาะ มันก็จะเปิดให้เข้าตั้งแต่บ่าย 2 โมงอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันแรกเนี่ยเราก็เลยไปเล่นหน้างานกับพี่คนนึงอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลย จริงๆทุกคน ก็แบบได้ giveaway มา1ใบ คืออันนี้น่ารักมาก เป็นเหมือนแบบ บัตรผู้ปกครองของน้องโฟร์แต่จริงๆเราเป็นเฮียซีเป็นเฮียซี แล้วอันนี้คือแบบ อันนี้คือเราสั่ง pre มานะคะแบบไม่ได้ไปซื้อข้างหน้า เป็นหมวก เป็น hood ของชิชิล่า ก็เดี๋ยวรอดูกันทุกคน วันนี้ก็ใส่ชุด นักเรียนไปด้วย ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ อุ๊ย น่ารักจัง อุ๊ย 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 มาเพื่อมา อุ๊ย น่ารักอะเราพอที่จะเป็นนักร้องนำวงหญิงของชิชิล่าได้ไหม เป็นยังไงกันนะคะ ทุกคน พรุ่งนี้เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศทั้งบริเวณหน้างาน แล้วก็ ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้างาน My School President Prom Night Live on Stage วันที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เราทางช่องเราเนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศหน้างานว่าเอ้ยตอนนี้บรรยากาศหน้างานของงานเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะเตยไม่ได้มาคนเดียวด้วย มีน้องนะคะ เป็นพิธีกรภาคสนามเพิ่มด้วยอีกคนนึงนะคะขอเปิดตัวน้องกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทัวร์งานดู ว่าจะมีอะไรบ้างในงานนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องกี้เนี่ยพาเริ่มตั้งแต่บูธของน้องๆแต่ละคนเลยแล้วต้องเดี๋ยวเราไปดูบูธของน้องแต่ละคนนะคะว่าถ่ายอะไรได้เดี๋ยวไปดูได้ค่ะ
ก็จะเป็นบูธ GY นะคะ ของน้องเจมีไนน์นั่นเองค่ะ ก็จะมีเสื้อแล้วก็กระเป๋านะคะ
เจลซี่
หนูเป็นมัมหมี่ หนูที่มัมหมี่
ทีมแฟนสาว
อุ้ย
เจลซี่
ต้องผ่านมัมหมี่ก่อน
และจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากแบรนด์นีโมนิกนะคะ เป็นแบรนด์ของน้องโฟร์ทนั่นเอง ที่เป็นเก๋มากนะคะอ่านได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ได้ทั้งนิวโมนิแล้วก็ นัมวันนะคะที่แปลว่า number one ถามว่าที่บูธของน้องโฟร์เนี่ยก็มีทั้งเป็นเสื้อเนาะสร้อยแล้วก็กระเป๋า ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อทาง IG แล้วก็มีแมสด้วยนะคะได้นะคะ
อยากฟังรักแรกพบแบบทุกวันได้ไหม ถ้าอยากฟังทุกวันก็ต้องมาหาสตางค์
นี่นะคะก็จะเป็นคิวดอสนะคะของสตางค์
คิวดอนขายอะไรบ้างคะคิวดอนมีอะไรบ้างผลิตภัณฑ์ของคิวดอน
คิวดอสก็จะมีเสื้อยืด มีทุกไซส์นะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะคะ อยู่ดีก็หลุด
โอเค ตอนนี้ทางคิวดอนก็เพิ่งเปิดเสื้อยืดลายใหม่ๆขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ เป็น IG ได้เลยนะคะ
ได้เลย
นะคะสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยเขามาในสไตล์ Y2K นั่นเอง ของใครคะแบรนด์นี้ของวิลลี่กัมมี่บอยของเรานั่นเองค่ะกัมมี่บอยนะคะจะออกแนวแบบน่ารักน่ารักขี้เล่นนิดนึงใช่เขาจะมีสีสันความแบบสไตล์แบบวินเทจวินเทจ เป็นสไตล์ Y2K นะคะ จะมีทั้งเสื้อนะคะ จะมีทั้งหมวกแล้วก็มี ติดล็อกค่ะที่เอาไว้ติดหลังโทรศัพท์นั่นเองต่อมาทางได้นี้ได้เลยแกมมี่บอยของเรานะคะด้านล่างได้เลย
เราก็อยู่ข้างหน้าร้านหมวก
ของพี่มาร์คนั่นเอง
พี่มาร์คนั่นเองค่ะ อ่ะแบรนด์ของพี่มาร์คชื่ออะไร
แบรนด์ของพี่มาร์คเหรอคะชื่ออาคุณากินะคะ
ชื่อแบรนด์คุนากินะคะ เป็นแบรนด์หมวกนะ ตอนนี้พี่มาร์คยังเปิดเป็นผลิตภัณฑ์คือเป็นหมวกอย่างเดียว
หมวกอย่างเดียวใช่ค่ะ แล้วก็
อันนี้น่าจะหมดแล้ว ใช่
เปิดที
เปิด pre รอบใหม่ ก็คือถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถได้ติดตามทาง
ใช่
IG ของร้านได้เลยนะคะ
ร้านนี้คนเยอะเป็นพิเศษจริงร้านนี้คนเยอะเป็นพิเศษเพราะอะไรไม่รู้แต่ร้านนี้คนเยอะเป็นพิเศษเพราะ CEO หรือเปล่าไม่ว่ายังไงเพราะ CEO หรือเปล่า นี่ได้ข่าวว่าที่มาแรกๆแต่ก็คือเมื่อวานมาคนแรกๆเลยนะเพื่อซื้อเสื้อร้านนี้นะ
ก็ฝากนะคะ Confidence นะคะ by Ford Alan ค่ะ ก็ มีตอนนี้นะคะที่ร้านเหลือ ขอยืมตัวในแบบแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะในแบบมาโชว์แล้วค่ะ เป็นสี charcoal นะคะ คอลเลกชันนี้ล็อตสุดท้ายแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็ฝากคอลเลกชันหน้าๆด้วยนะคะ confidence.official ค่ะ
ขึ้น IG ไว้ตรงนี้นะคะ ติ๊งติ๊ง
กดได้เลย
ก็คือเมื่อวานนี้ตากล้องเราเนี่ยเขามาเหมาไปแล้ว ประมาณ 4-5 ถุง ก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาขอสัมภาษณ์นิดนึงแล้วนอกเหนือจากนี้มี plan ที่จะมี product อื่นอีกไหมคะ
ยังมีอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ CEO จะต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไป
อยู่ในกระบวนการ
ฝากถึง CEO หน่อยได้ไหมคะเผื่อ CEO ดูอยู่
ก็รีบๆตัดสินใจนะคะ
<laughs>
เราสองคนพนักงานที่เหลือยังรออยู่ค่ะ
ไม่ใช่แค่พนักงานนะคะแฟนคลับยังรอ
แฟนคลับก็รออยู่ค่ะ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ
อุ๊ยทำไมแบบแบรนด์นี้เขาดูยิ่งใหญ่เพราะว่า CEO มาติดเองมาใส่มาติดเอง เจียวมาใส่เองให้ดูเลย
เป็นแบบ exclusive
ใช่อ่ะแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรคะ
แบรนด์รอสซี่นะคะ ของพร้อมค่ะ
ของน้องพร้อมนั่นเองแบรนด์ลอสซี่เนาะลอสซี่นี่ก็เป็น เสื้อยืดเหมือนกัน
แล้วก็มีกระเป๋าผ้าด้วยนะคะ
ถ้าเกิดใครสนใจของแบรนด์ของคุณหนูพร้อมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ อันนี้แบรนด์อะไรคะ
The Brand of Happiness ค่ะของอัดนะคะ
ซึ่งอันนี้จะต่างจากอันอื่นละเป็น accessory แทนละ
ใช่ ของอัดเนี่ยก็จะเป็นกำไลนะคะ ที่ออกแบบโดยอัดเอง
มีเสื้อด้วยนะ ของน้องอัดก็มีเสื้อด้วย ก็ต้องเข้าไปใน IG นี้เลยค่ะ ติงติง
เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
ตอนนี้เราก็มาเดินอยู่ข้างหลังของเราตอนนี้เป็นบูธจากทาง GMMTV เนาะมีบูธอะไรบ้างคะน้องกิ๊ก
ของ GMM นะคะก็จะมี merchandise คือของหรือบูธนะคะ ของศิลปิน แล้วก็จะมีตู้ถ่ายรูป photo booth นั่นเองค่ะ
เราแอบ sneak ไป หาคนสัมภาษณ์ไหมสักหนึ่งคนว่าวันนี้คอนเซ็ปต์ในการแต่งตัวของเขาเนี่ยเป็นยังไง เพราะวันนี้อย่างของพี่อย่างนี้ใช่ไหมที่มาในธีมชุดราตรี เป็นชุดราตรี ตามชื่องาน prom night อ่ะวันนี้น้องพี่มาในธีมอะไรอันนี้แบบลุคน่ารักน่ารักสบายสบายเข้าได้กับงานโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาหาคนไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพ็กเกจค่ะ
แพ็กเกจว่าวันนี้เรามาในลุคอะไรคะ
วันนี้ไม่รู้ เรียบง่ายแต่ว่าสวยสง่า
แล้วขน fur บนหัวของเรานี่reference มาจากอะไร
มาจากศิลปินเกาหลีค่ะ
ศิลปินเกาหลีอ่ะสามารถกระซิบได้ไหมคะว่าวงไหน
TWICE ค่ะนะค่ะ
ขอเต้น TWICE หนึ่งเพลงค่ะขอเต้น TWICE หนึ่งเพลงค่ะ
เลยเหรอ เน้น ได้ไหม
ได้วันนี้น้องแพ็กเกจเนี่ยมาดูใครเป็นพิเศษไหมคะ กระซิบนิดนึงว่าเป็นเฮียสี่หรือว่าน้องโฟร์ทคะ
สี่เมย์ค่ะ
สี่ สี่เมย์แล้วที่สุด ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อฟาง
น้องฟ้ากับน้องพันโอเค วันนี้น้องฟ้าน้องพันเนี่ยมาในลุคธีมอะไรเอ่ย
ก็ แฟนผมเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนใช่ไหมคะก็เลยวันนี้เป็นธีมนักเรียน
เป็นลุคเกาหลีค่ะก็แบบ แต่งสบายสบาย ลุคเกาหลีตัวใจแต่งง่าย
แล้ววันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
วันนี้
เชียร์ทุกคนอ่ะเชียร์ทุกคนเหมือนกันอ่ะแล้วเราสองคนเป็นใครคะ
หนูเมน้องวินนี่กับสตาร์
วินนี่สตาร์อุ้ยไม่ได้ค่ะพี่สตาร์วินนี่ อย่าทะเลาะกันนะคะ
เราน้องพันล่ะคะเจมส์โฟนค่ะ
โอเคแล้ววันนี้มี มีอะไรอยากบอกน้องๆทั้ง9คนไหมคะ
เออก็ วันนี้ก็ทุกคนเก่งมากๆแล้วก็ติดตามมาเสมอทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้เราเจอใครน้องพี่เมื่อกี้เราเจอใคร
เจอหมอจิมค่ะ
เจอหมอจิม พี่น่ารักเขามาก ตอนนี้เราก็หอมปากหอมคอกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ก็คือเดินทั่วงานแล้ว
ใช่ก็ได้แก่สมควรแก่เวลาเพราะเวลา
จะถึงเวลาเข้าหอแล้วใช่
คอนจะเริ่มแล้ว นั้นเดี๋ยวขอตัวขออนุญาตไปดูคอนเสิร์ตก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
อ่ะโอเคทุกคน อันนี้ก็คือแบบเพิ่งตื่นก็เลยขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์นะคะ อ๋อ เมื่อวานเนี่ยก็ กว่าจะจบการรับ benefit ก็คือเกือบ5 ทุ่มแล้ว แล้วพอถึงห้องเนี่ยก็คือเกือบเที่ยงคืนเลย เก็บของเก็บอะไรพวกนี้อีกได้นอนอีกทีคือตี 2นะคะ ก็เลยเพิ่งตื่นมาสภาพเป็นอย่างนี้ ก็เลยจะมีมา recap จากงานเมื่อวาน แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนไว้ก่อนเลยว่าพอดีเราเพิ่งมาเช็คฟุตเมื่อเช้า เสียงมันไม่เข้าไมค์เลย เหมือนไมค์มันมีปัญหาทุกคน ตอนแรกที่เช็คอะก็โอเคอยู่นะ แต่ว่า พอไปหน้างานจริงๆปุ๊บมันมีปัญหาแล้วเราไม่ได้ตรวจสอบต่อก็คือ run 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 สัมภาษณ์เรื่อยๆเลย ก็งานเมื่อวานเนี้ยสนุกมากเลยนะคะ เป็นงาน prom ที่แบบ เต็มอิ่มมาก เป็นคอนเสิร์ต3 ชั่วโมงที่สนุกสุดๆ น้องๆเก่งมากอะเป็นสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆทุกคนเลยว่า ทั้งความตั้งใจความพยายามของน้องๆเนี่ย มันสื่อถึงแฟนคลับทุกคน และรู้เลยว่าแบบน้องตั้งใจกันทำงานนี้มากแค่ไหน เพราะว่าผลลัพธ์มันออกมาเห็นได้ชัดอยู่แล้ว แล้วภูมิใจในตัวน้องๆทั้ง 9 คนมากแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยอะคือเราดู performance บนเวทีแล้วเราแบบ อมยิ้มตามตลอดแบบความภูมิใจอะแล้วแบบ เด็กๆ 9 คนคือดีดีมากแล้วแบบว่าคุณภาพจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าน้องๆ 9 คนเนี่ยจะได้วนกลับมาร่วมงานกันครบ 9 คนอีกเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็อยากให้น้องเนี่ยเก็บความตั้งใจของตัวเองแบบเนี้ยไว้เรื่อยๆพยายามทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของตัวเอง เชื่อว่าทุกความพยายามของน้องๆนะคะ มันจะทำให้น้องๆประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ภูมิใจในตัวน้องๆทั้ง 9 คนมากวันนี้แบบ ไม่รู้ว่าจะพูดคำอะไรนอกจากคำว่าภูมิใจจริงๆอะเพราะแบบเด็กๆซ้อมกันหนักจริงๆ จากที่เคยเห็นแบบว่าน้องลง story นู่นนี่นั่นว่าแบบเข้าซ้อมกันตลอด คือเด็กๆซ้อมหนักจริงๆ นี่คือผลลัพธ์ที่มันดีเยี่ยมจริงๆ ก็เลยอยากขอชื่นชมมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือนคลิปของช่อง CANDELA T ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย